สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับบรรณารักษ์ออยนะคะ ในหัวข้อการย้อนขั้นตอนการส่งวิทยานิพนธ์ในระบบ TU E-THESIS นั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะ จะสำหรับนักศึกษาที่
พบว่ามีเนื้อหาผิดหรือว่าส่งไฟล์ผิดเป็นต้นนะคะ หลังจากที่ส่งไฟล์วิทยานิพนธ์เข้ามาในระบบ TU E-THESIS แล้ว
ต้องการย้อนขั้นตอนกลับไปแก้ไขข้อมูลวิทยานิพนธ์ของเรานะคะ จะทำได้ยังไง ก็มาดูคลิปนี้กันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนักศึกษาก็จะต้องทราบก่อนว่าตนเองนั้นลงทะเบียนวิทยานิพนธ์แล้วหรือยังนะคะ กรณีที่ยังไม่ลงทะเบียนวิทยานิพนธ์เจ้าหน้าที่คณะก็จะสามารถย้อนขั้นตอนให้ได้เลยนะคะ แต่ว่าหากลงทะเบียนวิทยานิพนธ์แล้ว เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่คณะเนี่ยเขาก็จะต้อง ติดต่อกับทางหอสมุดเพื่อทำใบบันทึกข้อความในการย้อนขั้นตอนให้อีกทีหนึ่งเนาะ ซึ่งหาก นักศึกษายังไม่ลงทะเบียนวิทยานิพนธ์หน้าตาของ TU E-THESIS ตอนที่นักศึกษาล็อกอินเข้าไปแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ จะอยู่ในขั้นตอน2ครึ่งยังไม่ได้กรอกข้อมูล อันนี้คือยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ นักศึกษาก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่คณะเพื่อแจ้งขอย้อนขั้นตอนได้เลย แล้วก็แจ้งเขาด้วยนะคะ ว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนวิทยานิพนธ์เนาะ แต่ถ้านักศึกษาลงทะเบียนวิทยานิพนธ์เรียบร้อยแล้ว ก็จะอยู่ในขั้นตอนสิ้นสุดขั้นตอนนะคะ ก็จะอยู่ในหน้านี้เลยว่าคุณได้ลงทะเบียนวิทยานิพนธ์เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ในกรณีนี้หากนักศึกษาต้องการแก้ไขข้อมูลนะคะ ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่คณะเหมือนเดิมเลย โดยแจ้งเขาว่านักศึกษานั้นได้ลงทะเบียนวิทยานิพนธ์เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่คณะเขาก็จะติดต่อกับทางหอสมุดให้โดยการเขียนบันทึกข้อความให้นะคะ แล้วนักศึกษาก็รอเจ้าหน้าที่คณะเขาติดต่อกลับเหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสิ้นสุดขั้นตอนการย้อนขั้นตอนกลับไปแก้ไขข้อมูลวิทยานิพนธ์นั่นเองค่ะ ก็คือจะต้องเช็คตัวเองก่อนเนาะในระบบ TU E-THESIS ว่าลงทะเบียนวิทยานิพนธ์แล้วหรือยังแล้วค่อยแจ้งเจ้าหน้าที่คณะนะคะสำหรับใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถอีเมลสอบถามที่อีเมล tuet